วันนี้เป็นวันครบกำหนด หก เดือนหลังชาวบ้านที่นี่ทำประชาคมหมู่บ้านขับไล่มูลนิธิกระท่อมพระสิริที่นำผู้ป่วยเอดส์มาอยู่ที่นี่ราว สามสิบ คน สถานการณ์วันนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยชาวบ้านอ้างถึงผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ขอร้องให้ยืดเวลาออกไปก่อนแต่ยังคงยืนยันว่าคงทนได้อีกไม่นาน จากสภาพพื้นที่นะครับมูลนิธิกระท่อมพระสิรินั้นมีรั้วอยู่ติดกับห้องเช่าหลายสิบห้องบริเวณนี้ครับ ชาวบ้านที่นี่บอกว่ามีผู้เช่าหลายคนย้ายออกจากตรงนี้ไปเพราะเป็นห่วงว่าจะติดเชื้อตามมานะครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจกับชุมชนที่นี่แล้วชาวบ้านที่นี่ก็เลยต้องการที่จะให้มูลนิธิกระท่อมพระสิริซึ่งมีผู้ติดเชื้อเอดส์อาศัยอยู่ย้ายออกจากพื้นที่ครับ
ทำไมถึงไม่ไป แพ้เหรอแพ้แล้วไม่ไปเป็นไม่ไปเป็น
ผู้หญิงคนนี้มีบ้านอยู่ติดกับมูลนิธิกระท่อมพระสิริแสดงจุดยืนชัดเจนว่าไม่ต้องการให้มีผู้ติดเชื้อเอดส์ในชุมชน
ทุกอย่างอะไม่คือไม่ให้อยู่สรุปแล้วไม่ให้อยู่ตรงนี้ไม่เอา ไม่เอาเลย ไม่เอาเอดเลยไม่เอาให้ไปอยู่ไหนก็ไปอยู่ที่บ้านให้ไปพาไปเลยไปอยู่ไหนก็ไป ไม่ไหวแล้วมันอยู่นานหกเดือนมันยังไม่ไปแล้วมัน
ด้านเจ้าหน้าที่มูลนิธิกระท่อมพระสิริบอกว่า
Glory Heart Foundation เนี่ยเห็นปะ
รู้สึกเจ็บปวดที่ไม่ได้รับการต้อนรับจากชาวบ้าน
The มูลนิธิกระท่อมสิริเกี่ยวกองแต่ว่าเขาอยู่
มูลนิธิเองไม่มีทุนและที่อยู่ปัจจุบันก็มีการทำสัญญาเช่าไปแล้วตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วส่วนสถานที่ที่ทางเทศบาลหนองปรือจัดหาให้ที่หมู่ สิบสี่ ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงก็อยู่ห่างไกลจากชุมชนโรงพยาบาลและอยู่ใกล้กองขยะซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้ติดเชื้อ
ที่เนี้ยเป็นที่ที่เราผ่อนได้โดยไม่มีดอกเบี้ยแล้วผ่อนไม่มีกำหนดเวลา เรามีกำลังจ่ายได้เท่าไหร่เจ้าของที่ก็ตามนั้นโดยไม่มีคิดดอกเรา เขาขายห้าล้านก็คือห้าล้านโดยไม่มีดอกเบี้ยแล้วให้เราเท่าให้เขาเท่าไหร่ก็ได้แล้วไม่บังคับว่าต้องทุกเดือนไม่บังคับว่าต้องกี่บาท แล้วอันนี้คือประโยชน์สูงสุดของเรานะเราหาที่แบบนี้ไม่ได้หรอกในเมืองพัทยา แล้วก็ถามว่าตั้งแต่เราย้ายมาอยู่ที่เนี่ย คือหนึ่งเราใกล้โรงพยาบาลเราใกล้วัดใกล้อนามัยใกล้ตลาดใกล้โรงเรียน มันมันอยู่ใกล้สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดซึ่งมันอำนวยความสะดวกกับคนไข้ของเรา ใช่ไหมคะคนไข้ของเราเป็นเด็กเนี่ยต้องไปโรงเรียน
ล่าสุดมีรายงานว่ารองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้เรียกทั้งสองฝ่ายมาพบโดยแยกกันคนละวันโดยทางจังหวัดยืนยันกับชุมชนว่าจะย้ายมูลนิธิไปอยู่ที่หมู่ สิบสี่ โดยออกงบจัดการพื้นที่ให้ทั้งหมดทำเป็นชลบุรีโมเดลแต่ทางด้านของมูลนิธิยังคงปฏิเสธและต่อรองว่างบที่จังหวัดจะจัดการให้จะขอนำไปซื้อที่ดินที่อื่นที่เหมาะสมกว่า จากกฤษกุหลาบคีรีถ่ายภาพทันพิสิทธิ์เลือดบำรุงชัยเนชั่นทีวีราย